ตกทั้งวันแน่ๆวันนี้ ฝนตกหนักแล้ว ได้จอดคุยกันสักที ขับหนีมาตั้งนาน เดี๋ยวเดี๋ยวไปจอดข้างหน้าครับพี่ คุยกันตั้งหน่อย ไหมนั่นแหละผมมาทันพี่นั้นแล้วพอผมเลี้ยวปุ๊บผมเห็นครับ อ่าเมื่อกี้ข้างหน้าเจอ เพื่อน เรียกว่าเพื่อนแล้วกัน กับ CBR หกร้อยห้าสิบF ตัวเดียวกันกับของผมเลยนะ ถ้าทันไฟแดงข้างหน้าก็จะเข้าไปทักทายเขาสักหน่อย อ้าวไฟเขียวพอดี เดี๋ยวขี่ไปพร้อมๆกันกับเขานะ รถเดิมๆเหมือนกันเลย
Okay.
ก็เดิมๆขับสบายๆนะ เดี๋ยวเราตามเขาไป หมวกเขียวเชียว อ่ะขับไปพร้อมๆกันนะ <laughs> ยังไม่ได้คุยอะไรหรอก ชั่วโมงเร่งรีบ
No.
เจอเจอไฟแดงแล้วได้จอดคุยกันสักที ขับหนีมาตั้งนาน สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่มาจากไหนอ่ะ
มาจากพังงา
พังงาแล้วจะไปไหนอะพี่ ไปกรุงเทพเลยเหรอยิงยาววันนี้เหรอ
สี่คันแล้วรถยนต์รถยนต์สองแล้วพี่ปวดท้องเข้าห้องน้ำ
อ๋อก็เลยตอนเลยตามเขาทีหลังอ๋อตอนแรกนึกว่ามากับเห็นอีกกลุ่มนึงอยู่ข้างหลัง
กลุ่มไหน
ไม่รู้เห็นมอไซค์มาด้วยกันกลุ่มข้างหลัง
สามคันปะ
ประมาณสามคัน
แล้วรถยนต์คันหนึ่ง
อันนี้ผมไม่มั่นใจ
ไม่เขาแวะเขาแวะอะไร
อ๋อไม่ครับเห็นเขาขับตามหลังพี่มาประมาณสองสามโล
หรอไม่ใช่เหรอ
อาจจะไม่ใช่หรอกพี่อาจจะเป็นกลุ่มอื่นก็ได้
อะไรอ้ำมาคันหนึ่งอ่ะ
น่าจะใช่นะ
จริงวะ
เห็นตากลมๆ อ๋อแต่ตอนแรกพี่คิดว่าเขาอยู่หน้านึกกำลังจะตามมาทัน
ใช่
เขาออกมาก่อนอย่างนี้เหรอครับ
เขามาก่อนเขาอยู่ข้างหลังเหรอ
อืม
มีสามคันนะมีไอ้แบบคันหนึ่ง
ใช่ประมาณสามคัน
แล้วก็ไทอัมคันหนึ่งแล้วคันใหญ่ๆสีเสื้อสีส้มๆคันหนึ่ง
อ่ะก็คือผมผมผมทันพี่ตอนอยู่สามแยกออกจากสุราษฎร์อ่ะ
อ่า
แล้วก็เลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปจอดข้างหน้าครับพี่คุยกันนั่งหน่อย
Okay.
คือผมทันผมผมมาทันพี่ตอนที่ถึงแยกที่ผมออกมาออกมาจากสุราษฎร์อ่ะ
อ่า
แล้วพี่ออกมาจากเส้นอ่ามาจากพังงาใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละผมมาทันพี่นั้นแล้วพอผมเลี้ยวปุ๊บผมเห็นข้างหลังตามมา
สามคัน
ประมาณสามคัน
ใช่มีเสื้อสีส้มคันหนึ่งสีเขียวด้วย
อ่า สงสัยใช่แล้วแหละ <laughs> สงสัยเขาอยู่ข้างหลัง
เหรอพี่ก็บีบแต่เป็นไม่เลย
ไม่ไม่ได้วอร์มไม่ได้โทรคุยกันเหรอพี่
ไม่ได้โดนคุย
อ้าว <laughs>
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอกันหน้าแล้วกัน
ครับผม โอเคครับพี่
โอเคครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ <laughs> ขับไปชิวๆด้วยกันเรื่อยๆก็ได้ <laughs> พี่เขามากับกลุ่มเพื่อนๆนะแต่พี่เขาบอกว่าเขาแวะ ฉี่หรืออะไรสักอย่างแล้วเขาตามเพื่อนไม่ทันเขาเลยพยายามบิดตามเพื่อน แต่เหมือนผมจะเห็น ไม่รู้ว่ากลุ่มของเพื่อนพี่เขาหรือเปล่านะตามมาข้างหลัง <laughs> ก็เลยคุยกันนิดหน่อย ไปจอดนะพี่ น่าจะใช่ไหมอะ
เดี๋ยวไปรอข้างหน้า รอข้างหน้าแล้ว
<laughs> มีมีจุดนัดกันไหมพี่ อ้าวขับก็กะขับเรื่อยๆถึงเรียบเลย อะไรนะครับ
ไปซื้อไข่เค็มตรงไหนไม่รู้
ไข่เค็มชัยยาเหรอ
ใช่
ข้างหน้านี่แหละ พี่ โซนเนี้ยมันจะเป็นโซนของฝากแต่ไม่รู้ว่าเขาจะจอดร้านไหนอะไรอยู่ดีไงพี่
คันอ่ะไม่เห็นรถยนต์สองคันมอเตอร์ไซค์ทั้งสามไม่เห็น
อืม เขาขับเร็วไหมอะพี่
เร็วดิ
ยืนพื้นอย่างนี้เลย ร้อยสี่ร้อยห้า
สี่ร้อยห้าเพื่อนเพื่อน
โอ้รถยนต์ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย
รถยนต์ก็สองคันอ่ะ มาสี่วันแล้วเนี่ย
โอ้ทริปยาวเลย
อ่า
ครับ ขับรถเป็นเพื่อนพี่เขาเพื่อตามหากลุ่มเพื่อนของพี่เขานะ <laughs> กลับกรุงเทพเลยนะ โอ้ไกลนะประมาณ ห้าหกร้อยกิโลเลย ไม่ใช่ดิหกเจ็ดร้อยกิโลดิจากตรงเนี้ย ก็ภาวนาว่าให้พี่เขาหา กลุ่มเพื่อนของพี่เขาเจอนะ มาหลายคันเลยประมาณสี่ห้าคันนะ มีรถยนต์ คันหนึ่ง ก็ หลายๆสายนะมาด้วยกันกลุ่มเพื่อนๆ ถ้ามีเพื่อนขี่มันก็จะมันๆอย่างเงี้ยนะ ยืนพื้นร้อยสี่ร้อยห้าสบายสบาย แต่ก็ยังอยู่ในความปลอดภัยนะต้องดูสภาพถนนแล้วก็การจราจรด้วยนะถ้ารถไม่โล่งเราก็จะไม่ขับเร็ว มากจนเกินไป
Okay.
เหมือนเจอพี่น้องนะ <laughs> เพราะว่ารถเดิมๆเหมือนกันเลยเดิมๆคือท่อยังท่อเดิมนะที่เหลือก็อาจจะมีตกแต่งบ้าง นะรถติดยาวๆไป